ชีวิตในทุกวันนี้ครับท่านแบบว่า ยังมีเชิญไปพูดเยอะไหมครับหรือว่าเคยมีความคิดที่ จะเปิดโรงเรียนสอนพูดเองหรืออะไรยังไงไหม
อ๋อ โรงเรียนสอนพูดเองก็จะเปิดเปิดไปนานแล้วเพราะว่ามีคนมาขออบรมเยอะแยะแต่ไม่ได้ตั้งเปิดโรงเรียนเองแม้แต่ใน ยูทูบ ก็ไม่ได้ทำมีคนมาขอเสนอทำจะทำต่อไปทำ ยูทูบ ให้เปิดสอนดังอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ไม่ไม่ได้ทำเพราะจุดอันที่หนึ่งคือณตอนนี้มาเจ็ดสิบเก้ากะรัตเนี่ยถือว่าเต็มอิ่มแล้วอันที่หนึ่งถ้าจะเปิดโรงเรียนก็เปิดแต่อายุสามสิบตอนที่ดังมากสองช่วงนี้ยังมีงานพูดก็จริงแต่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นวิทยาทานเยอะ เช่นวันครูวันแม่วันเด็กวันกาชาดจะไปพูดให้วัดต่างๆจะเชิญไปพูดให้นะคะ โรงเรียนศิษย์เก่าจะไปพูดให้หมดจะอบรมให้ จะส่วนใหญ่จะเป็นวิทยาทานเนี่ย อีกไม่กี่วันนี้ก็จะไปอบรมให้กับ พนักกับเจ้าหน้าที่สวนโมกกรุงเทพให้กับคุณหมอบัญชา พงษ์พานิชนะคะเป็นวิทยาทาน สี่สิบคนจะมาอบรมเรื่องการสื่อสารเพื่อให้เขาพูดดีคิดดีทำดีแล้วการพูดนั้นให้มีวาทศิลป์มีเนื้อหาชวนฟังเวลาอธิบายธรรมะให้คนที่มาที่สวนโมกคนก็รู้สึกว่าไม่น่าเบื่อชวนฟังเข้าใจง่าย อย่างนี้ค่ะจะไปถ่ายทอดให้เป็นวิทยาทาน
ครับผม อันนี้ขอมาถึงช่วงสามคำถามสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
ครับคำถามที่หนึ่งเนี่ยคืออยากให้ท่าน เอ่อ แนะนำหรือเป็นวิทยาทานเรื่องของแบบ ผู้ชรา อาจจะเด็กหรือชรากว่าท่านที่อยู่ในต้องอยู่ใน ประเทศไทยและในโลกทุกวันนี้ที่มันมีทั้ง ฝุ่นภัยพิบัติแล้วก็รัฐก็เป็นรัฐอาวุโสขึ้นมาทุกทีแล้วเนี่ยคิดว่าคิดว่าผู้ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยผู้ชราในยุคนี้ ควรต้องทำตัวยังไงหรือดูแลตัวเองยังไงครับ
ก็ พี่ๆนะคะถ้าผู้ฉลาดคือตอนตัวเองเจ็ดสิบเก้าก็ถ้าถ้าถ้าแก่กว่าแล้วท่านยังอยู่ในโลกนี้ซึ่งกำลังวุ่นวาย ไม่ไม่สามารถที่จะสอนหรือบอกตัวได้ด้วยตัวเองแต่ขอยกคำของพระพุทธเจ้าคือ ได้ศึกษาในพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าท่าน ปราชญ์ของโลกเลยค่ะ ท่านวิเศษมากท่านตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วจริงๆ ถ้วนถ้วนเลย พี่ๆป้าๆหรือผู้สูงวัยหรือเด็กที่กำลังผจญปัญหาทั้งหลายค่ะ ที่พระเจ้าบอกนะคะเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบายและมีความสุข หยุดคิดจิตชื่นถึงธรรมข้อที่หนึ่ง หยุดคิดจิตชื่นถึงธรรม คำว่าหยุดคิดก็คือหยุดฟุ้งซ่านนะคะและ แหมจะพูดเรื่องอะไรดีขอตั้งจิตเลยค่ะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะคะขอให้ถือศีลห้าให้มั่นคง ศีลห้ามั่นคงเท่านั้นนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ต่อให้แผ่นดินไหวต่อให้ฟ้าผ่า ขอให้ถือศีลห้าให้มั่นคงค่ะ รับรองเลยค่ะว่า แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขอย่างมัชฌิมาค่ะนะคะนะคะนะคะ
ครับแล้วก็คำถามรองสุดท้ายครับก็คือ ถึงตอนนี้จริงๆวงการบันเทิงโดยเฉพาะทีวีก็ผันผวนอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมีท่านใดแบบ ติดต่อให้ท่านได้แสดงอย่างเงี้ยครับ ยังพอมีโอกาสหรือพอมีความสนใจไหมครับ
คุณท่านจะถามอย่างนั้นท่านใดอยากเชิญให้มาแสดงนี่ยังพอมีโอกาสไม่ใช่พอมีโอกาสชโย I want it I need it
เรียกว่าท่านก็ไม่ได้
ไปเลยค่ะ
ไม่ได้ปฏิเสธ
ค่ะไม่ปฏิเสธค่ะสนุกสนานค่ะ
ครับผม ครับผมก็ยังคืออย่างที่ความที่ท่านเคยเรียนการละครมาก็ ก็คือมีความชอบอยู่
ใช่ มีพื้นฐานค่ะ
ครับผมถามสิ่งนิดนึงครับและการดูแลตัวเองในวัยย่างเจ็ดสิบเก้าครับ ที่ยังสวยใส สุขภาพแข็งแรง ผมว่าความจำดีด้วย ทำยังไงครับอันนี้อันนี้เป็นส่วนตัวท่านนิดนึง
ทางกายนะคะทางกายนะคะ มีการเดินออกกำลังกายทุกวัน ที่ไม่ขี้เกียจนะคะ ห้ากิโล เดินเดินอย่างนี้ค่ะเดินให้แรงๆด้วยหายใจลึกๆนะคะเดินให้แรงๆหายใจลึกๆอย่างที่สองก็คือ ทานอาหารเนี่ยนะคะตอนเช้าไม่ค่อยทานแป้งหรอกค่ะจะทานผลไม้เยอะเลยกาแฟยังทานอยู่แต่วันละแก้วเดียว อาหารทานตามที่ชอบเลยค่ะเช้าเที่ยงเย็นสามเวลา นั่นคือทางกายนะคะแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ปล่อยตัวค่ะ ยังยังยังแต่งตัวตามฐานานุรูปไม่แต่งมากแต่ยังแต่งตัวยังแต่งหน้ายัง มีความรู้สึกของการใส่เสื้อผ้าที่สวยๆมีความสุขที่จะทำนะคะทางใจทางใจ ยอดมากเลยถ้าปล่อยวางได้อัตตา วันไหนนะถ้าลดอัตตาได้นะวันนั้นมีความรู้สึกว่าสาวขึ้นค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าลดอัตตาได้เช่นมีอะไรมากระทบ ตาเราที่เราไม่ชอบ มีอะไรกระทบหูเราเสียงมีอะไรมากระทบใจเราแล้วเราลดอัตตาได้จริงๆอ่ะ คุณแพทย์พูดพูดนะพูดนะพูดเรื่องจริงของเราได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยอย่างนัดคุณแพทย์แบบนี้เนี่ยคุณแพทย์เกิดปัญหาเรื่องรถซึ่งมันเป็นเรื่องที่คาดเราไม่ได้เรื่องรถมอเตอร์ไซค์คุณแพทย์เกิดเสียกลางทางต้องต่อแท็กซี่แท็กซี่พาไปอ้อมไปหลงคุณแพทย์จึงมาเลทไปเรามารอนาน ตอนนี้แหละได้ฝึกการลดอัตตาตอนแรกนะคะพอเอ๊ะทำไมคุณแพทย์ไปมาเลขานะคะอรพินเขาเขาเป็นคนที่ชัดเจน เขาก็โทรไปต่อว่าคุณแพทย์เลย แต่ระหว่างที่เลขาโทรต่อว่าทราบไหมคะพยายามมานั่งนึกเฮ้ยพยายาม เธอฝึกในเธอบอกว่าเธอฝึกลดอัตตา จิตก็ปั๊บปั๊บปั๊บนึกในใจเลย ฉันจะไม่โกรธคุณแพทย์เด็ดขาดฉันจะไม่ต่อว่าเด็ดขาดฉันได้ฝึกเรื่องจริงฉันเห็นเขาฉันจะยิ้มจริงๆหน้าที่ของอรพินที่เธอต่อว่านั้นเรื่องของเธอเธอทำตามหน้าที่แต่ฉันจะไม่โมโหจริงๆเขาทำได้นะคะ มันมันมีความสุขในการสัมภาษณ์นะคะ เห็นไหมคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ดีที่สุดค่ะลดอัตราลดอัตราแต่ยากจัง แต่ถ้าทำได้ สุดยอดเนี่ย สรีระถึงได้สดใส
โรคประจำตัวไม่มีเลย
มีเรื่องกระดูกพรุนแต่ก็ดูแลอยู่
ตามวัย
อย่างอื่นไม่มีเบาหวานไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีหัวใจไม่มี
หัวใจ
ไม่มีเลย
ครับผมครับ